คำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ตีน ตึก ตื่น ตุ่ม ตู้ เต้น เต็ม เตะ เตา เต่า เติม เตียง แต่ แตงกวา แตงโม แต่ง โต โต๊ะ ใต้ ใต้ถุน ถม ถ้วย ถอด ถอน ถอย ถัง ถั่ว ท่า ถาง ถาด ถ่าน ถาม ถีบ ถึง ถือ ถุง ถู ถูก แถว ไถ ท่วม ท่อ ทอง ท้อง ทอด ทะนาน ทะเล ทะเลาะ ทั้ง ทัน